ตื้อตื้อตื้อปะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Series ยังไม่ได้ตั้งชื่อซีรีส์ใน อี พี ที่ แปด แล้วนะครับผมก็มาเปิดคลิปในโบสถ์ที่เราสร้างใหม่ใน อี พี ที่แล้วนะ โอเค ใน episode นี้นะครับ ก็เราจะมาสร้างหมู่บ้านของเรากันนะ ตอนนี้นะครับตัวหมู่บ้านของเรายังไม่ได้ตกแต่งมีอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลังนะครับ ก็คือมี ห้า หลัง แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับที่ผมอยากจะตกแต่งใหม่นะครับ เป็น หก นะ แล้วก็จะมีจุดตรงกลางนะครับ เป็น เจ็ด แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับ ผมทำการดีไซน์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ผมใช้ตัวเจ้า mod Litematica นะครับในการวางโครงสร้างนะ ผมทำการวางไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค มาเรามาตกแต่งบ้านหลังแรกของเรากันเลยดีกว่านะครับ ก็จริงๆบ้านหลังนี้เราตกแต่งไปแล้ว แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันแปลกๆไปหน่อยนะ Here we are แล้วก็บ้านของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสิ่งที่ผมแก้คือมีแค่หลังคานะครับ แล้วก็แก้ตัวปล่องไฟมาให้อยู่เป็นข้างหลังแทนนะครับ แต่ว่า detail อาจจะเยอะกว่าเดิมหน่อยนะครับสวยงามนะครับเสร็จไปแล้วหนึ่งหลังนะครับล่ะเรามาต่อกันที่หลังที่สองเรากันนะเสร็จแล้วบ้านหลังที่สองของเรานะครับผมนี่เข้ามาข้างในก็จะเป็นเตียงนะผมจะเน้นเตียงเยอะๆไว้เลยนะ เพราะว่ายังไงก็ต้องเน้นให้ชาวบ้านเนี่ยเพิ่มประชากรนะครับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีเตียงเยอะๆนะ โอเค ตรงนี้ก็มีเตียงเช่นกันนะ ส่วนนี้คือจานเก็บของนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับบ้านหลังที่สองของเรา ต่อมานะครับเราจะมาทำบ้านหลังนี้กันนะครับ เป็นบ้านหลังเล็กๆนะ เตียงเยอะจัง โอเค ไป เดี๋ยวหาของมาแล้วก็มาทำบ้านหลังนี้กันเฮ้ยบ้านเราเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูข้างในกัน โล่งโจ้งนะ มีเตียงก็พอแล้วแหละนะเอาจริงๆสำหรับการสร้างบ้านนะนะ ถ้าถามว่าชาวบ้านในหมู่บ้านนี่หายไปไหนหมดอะก็ไปอยู่ในนี้กันหมดแล้วนะ อยู่ในนี้กันหมดเลย อันนี้ผมไม่ได้จับมันเข้ามานะ มันเข้ากันมาเอง ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมถึงเข้ามากัน โอเค หลังหลังที่หนึ่งหลังที่สองหลังที่สาม ต่อไปก็จะเป็นหลังที่สี่ ก็ไม่ใช่อันนี้หรอก น่าจะเป็นหลังนี่นะครับ หลังนี้ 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 หลังคู่นะ และหมู่บ้านของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ FreeCam ให้ดูแล้วกันนะครับ นี่ ประมาณนี้นะฮะบ้านอาจจะหายไปหลังหนึ่งนะครับสองหลังนะ ก็มีตรงนี้นะครับที่เป็นสุสานผมทุบออกไปนะครับแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะฮะที่ผมก็ทุบออกไปเช่นกันนะ ก็นี่หมู่บ้านของเรา สวยงามนะครับแต่ว่าอย่างที่เห็นนะคุณจะเห็นว่าทางเดินเนี่ยมันมีทางเดินอะไรไม่รู้นะครับเต็มไปหมดเลยนะตรงนี้ก็มีนะครับขึ้นมาตรงนี้ก็มีทางเดินเหมือนกันนะฮะผมคิดว่าเอาพวกนี้ออกไปเลยแล้วกันนะมันรกสายตาแล้วบวกกับมันจะทำให้เรารู้สึกเหมือนโปรเจกต์ของเรามันไม่เสร็จดีนะฮะทุบไปเลยทุบไปเลยนี่ตอนนี้ผมกำลังมีแผนอยู่ในหัวนะครับว่าผมอยากจะลอง stream ดูนะครับ test ระบบว่าอินเทอร์เน็ตที่บ้านมันจะใช้งานได้หรือไม่นะ teaser ไว้ก่อนนะครับว่าอาจจะมี stream แต่ผมยังไม่แน่ใจวันที่จะ stream นะก็เป็นว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมตัดสินใจได้นะครับว่าผมจะ stream วันไหนนะก็เดี๋ยวจะโพสต์ไว้ให้ละกันนะจ๊ะแล้วก็มาเจอกันใน stream นะครับเออผมคิดได้ว่าทำไมผมไม่ใช้ตัวตัวนี้วะองค์องค์ของเราในการทำให้พื้นมันกลายเป็นดินปกติเอ๊คิดไม่ได้ นี่เราก็ปล่อยไว้นะเดี๋ยวพอมันแห้งแล้วมันก็จะกลายเป็นกลับไปเป็นดิน Genius เรียบร้อยแล้วนะครับและสำหรับในการทางเดินของเรานะผมว่าผมลืมบอกไปเลยโบสถ์นะครับก็คือโบสถ์ที่เราสร้างไปใน อี พี ที่เจ็ดนะนี่ประมาณนี้นะครับดูข้างๆก่อนนะเป็นสุสานนะแล้วก็มีต้นไม้นะครับก็เข้ามาในโบสถ์นะครับนี่มีข้างในตกแต่งประมาณนี้นะครับภายในแล้วก็บันไดจะอยู่ฝั่งนี้นะฮะแล้วก็เดิน ขึ้นนี่มานะครับนั่งร้านขึ้นนั่งร้านมานะฮะมีที่ปรุงยาอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วเราก็ขึ้นมานี่ ในชั้นสองของโบสถ์นะครับหรือว่าหอคอยโบสถ์ของเรา นี่เป็นห้องอ่านหนังสือนะฮะ แล้วตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะมีระฆังนะฮะแล้วก็ขึ้นมาปึ้งๆนี่อยู่นี่นะครับสามารถมองไปที่บ้านเราได้นะนี่มีแกะอยู่ด้วย โอเคก็บ้านหลังนี้เป็นบ้านชาวบ้านหนึ่งนะครับเป็นบ้านชาวบ้านเฉยๆนะไม่ได้มีอาชีพอะไรนะครับบ้านเล็กประมาณนี้นะอันนี้ผมเปลี่ยนดีไซน์เป็นครั้งที่สองแล้วนะฮะเป็นบ้านหลังใหญ่นะครับเป็นบ้านสองชั้นนะแต่ครั้งนี้ก็เป็นบ้านชาวบ้านเหมือนเดิมนะฮะก็เป็นบ้านที่ไม่มีอาชีพอะไรเหมือนกันนะ นี่ มีชั้นสองนะครับอันนี้ก็มีเตียงไว้บึ้มๆเลยนะครับต่อมาก็จะเป็นบ้านหลังนี้นะฮะข้างในก็จะมีเตียงนะฮะแล้วก็ข้างบนเป็นเพดานเปิดนะฮะอันนี้เป็นบ้านชาวบ้านสี่นะฮะนี่เป็นบ้านคู่นะครับนี่ตกแต่งภายในประมาณนี้นะครับมีเตียงอยู่สี่อันเลยทีเดียวผมชอบมากเลยน่ารักดีนะฮะหลังหนึ่งครับบ้านชาวบ้านบ้านชาวบ้านอีกแล้วนะฮะนี่เข้ามาปึ๊บปึ๊บนี่ประมาณนี้นะฮะมีเตียงอยู่สองอันนะฮะบ้านหลังตั้งใหญ่มีเตียงสองอันแล้วก็เตียงอันที่สามนะฮะ แล้วก็นี่โต๊ะทำงานนะครับแล้วก็ห้องสุดท้ายนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของ นี่สุดยอดแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับก็จะเป็นบ้านสำหรับ ช่างตีเหล็กนะครับ นี่ armory นะ นี่อันนี้ setup ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นที่ที่เขาทำงานนะครับ แล้วก็เข้ามานี่ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ ในสิ่งปลูกสร้างก็เสร็จแล้วนะครับ นี่มาดูตรงจุดศูนย์กลางแล้วกันนะครับ จุดที่มีระฆังวางไว้นะ นี่เป็นต้นไม้ใหญ่นะครับ ก่อนหน้านี้มันเป็นต้นไม้เฉยๆนะ อันนี้ผมก็ทำเป็นต้นไม้ใหญ่มาแทนนะครับ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ เราแนะนำหมู่บ้านกันเสร็จแล้วนะ เรามาเรามาทำทางกันต่อเลยแล้วกันนะ โดยที่เส้นทางที่ผมคิดไว้นะ ผมอยากจะให้เราเข้ามาจากทางนี้ นี่เข้ามาจากทางนี้นี่ ส่วนตรงนี้คิดว่าน่าจะเป็นเป็นเขาเรียกว่าไงนะ ไร่ไร่ข้าวประมาณนั้น โอเคมาเรามาที่ห้องเก็บของเรากันนะ เพราะว่าสิ่งที่ผมต้องการจะใช้ในการสร้างทางเดินในหมู่บ้านของเรานะครับ นั่นก็คือ coarse dirt นั่นเองนะนี่นี่ นี่นี่บล็อกนี้นะฮะ นี่เอา gravel กับ dirt มาผสมกันนะฮะปึ้งปึ้งแล้วก็ได้ coarse dirt มา สาม stack คิดว่ายังไงฮะ น่าจะพอนะคุยกับตัวเองอีกบล็อกหนึ่งนะครับที่ผมจะใช้ก็คือตัว oak slab นะครับในการสร้างสร้างทางนะเอาไปสามอันคงจะไม่พอ เราครับไปเยอะๆเลยนะฮะนี่ ต้อง stack นะไป ไปสร้างทางกันโอเคมาโดยที่ ผมจะวาง coarse dirt ตามขอบสิ่งปลูกสร้างนะครับแล้วก็แปะ coarse dirt ไปส่วนตรงนี้ผมจะทำ coarse dirt เพิ่มไปนิดนึงนะเพราะผมรู้สึกว่าตรงนี้มันเป็นที่วางของใช่ไหมคิดว่าชาวบ้านเนี่ยน่าจะเดินกันบ่อยกว้างๆไปเลยนี่ประมาณนี้นะฮะ สวยงามผมจะทำให้ทางเดินมันไม่ใหญ่มากนะฮะ เพราะผมรู้สึกว่าการที่ทำทางเดินใหญ่มันดูแปลกๆนี่ก็ทำเป็นสองช่องนะประมาณนี้นะครับไม่ใหญ่มากนะ นี่ตรงนี้จะเป็นรากนะครับอย่างที่เห็นอาจจะเห็นแล้วมันน่ารำคาญแต่ว่าจริงๆผมตั้งใจให้มันเป็นรากนะครับลงมาจากต้นไม้นะ ให้มันรู้สึกว่ามัน ไม่ค่อย perfect นะฮะดูเป็นธรรมชาตินี่ทางรอบๆของเราก็เสร็จไปเรียบร้อยนะฮะมีการแบ่งขอบกันชัดเจนนะฮะ ประมาณนี้นะอืมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทางเดินรอบโบสถ์ของเรานี่ใช้ไปสาม stack เลยนะ ยังไม่พอโอเคน่าจะใช้เยอะเลยนะ coarse dirt เดี๋ยวขอนอนก่อนแล้วกันเพราะว่าต่อไปเนี่ยเราจะต้องมาล้อมตัวนี้นะครับตัวบ้านของเรา อืม ผมว่าผมจะต้องไปหา coarse dirt มาเพิ่ม เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะครับ อืมประมาณนี้นะครับมีสอง stack นะแล้วก็อีกหนึ่ง shulker box อืม shulker box แล้วก็นอนก่อนผมลืมบอกไปเลยนะครับว่าทำไมชาวบ้านมันถึงหายไปไหนหมดอย่างที่คุณเห็นนะฮะคือจริงๆเนี่ยบ้านหลังเนี้ยมันเป็น armory ใช่ไหมแล้วมันมีชาวบ้านเข้าไปอยู่ข้างในเต็มเลย แต่ว่ามันเป็นบ้านที่เข้าได้แต่ออกไม่ได้ครับเขาเรียกว่ากลายเป็นบ้านผีสิงไปเลยทีเดียวเพราะว่าทั้งหมู่บ้านนี่คือนั่นแหละครับ น่าจะ โดนฆาตกรรมด้วยซอมบี้ตัวเดียวนะโอเคมาเรามาจัดการเรื่องหมู่บ้านเราต่อแล้วกันนะเหมือนเดิมนะฮะก็ทำการขุดรอบๆบ้านของเราไป นะครับแล้วก็ปิดด้วย coarse dirt ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้แต่ว่าตรงนี้ผมอยากจะแก้นิดหน่อยนะฮะเพราะว่าผมอยากจะให้ตรงนี้มันเป็นทางเดินนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บให้มาจบอยู่ตรงนี้นะเพราะว่าผมอยากจะให้ตรงนี้มันเป็นทางเข้าฟาร์มอาจจะวาง fence ประมาณนี้นะแล้วก็ให้ตรงนี้เป็นฟาร์มนะประมาณนี้นะอาจจะทำถึงประมาณประมาณตรงไหนดีอาจจะเป็นฟาร์มที่ทำให้ถึงประมาณตรงนี้นะตรงนี้นี่เราก็ขุดตรงนี้ไปเป็นฟาร์มแนวยาวนะเวลาผมพูดอะไรแล้วไม่ขึ้นรูปหรือว่าไม่ไม่เห็นภาพก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็อยากจะฝากให้น้องๆทุกคนใช้จินตนาการในการรับชมนะครับโอเคส่วนตรงนี้นะเป็นทางขั้นบันไดผมก็จะวางทำให้เป็นทางเดินนะโดยที่ตรงนี้ก็สวัสดีครับวาง coarse dirt ไปเหมือนเดิมนะฮะส่วนตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะอาจจะเอาดอกไม้มาปลูกนะครับที่เหลือๆตรงนี้นะตรงนี้เป็นทางเดินปึ๊บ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 อ่ะอืมประมาณนี้นะฮะตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นมาได้นะเราก็วาง slab ไปปับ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 นี่ก็ทำเป็นทางไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่ว่าผมอยากจะเปลี่ยนนิดนึงนะผมอยากจะเปลี่ยนตรงนี้เป็น coarse dirt นะเพราะว่าตรงนี้เป็นจุดกึ่งกลางให้ชาวบ้านมาเดินใช่ไหมมันก็ต้องควรที่จะเป็นดินที่เหมือนมีคนมาเหยียบอยู่ประมาณนั้นคิดไหมแบบว่าเออเนี่ยแหละแบบดินนี่มีการใช้งานมีคนเดินผ่านบ่อยอะไรเงี้ยดินก็จะกลายเป็นสีดำนะหญ้าไม่เกิดประมาณนั้นโอเคนอนก่อนแล้วกันคราวนี้เรานอนบ้านหลังนี้แทนนะฮะนอนด้วยหนูโอเคมาเรามาตกแต่งกันต่อนะครับก็คือบ้านหลังที่สองของเรานะครับเหมือนเดิมครับก็ทำการขุด นี่เราก็ทำการ วนนะครับวนขุดวนๆไปขุดรอบๆไป หลบไปนะครับ แล้วก็เอา coarse dirt มาวาง อ่ะโอเคป่ะเรามาทำบ้านหลังนี้ต่อในการเหมือนเดิมครับขุดรอบๆเอ้ยลืมต้องทำทางเดินด้วยนี่เราทำการขุดรอบๆนะอืมเรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็ทุบไปแล้วทำการปึ๊บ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 เราทำการวาง coarse dirt อืมเริ่มเป็นรูปเป็นร่างต่อมาก็คือทำตรงนี้นะฮะอ่ะตรงนี้ก็วางลากทางไปปึ๊บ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 นี่มาถึงตรงนี้นะฮะส่วนตรงนี้ก็ขุดไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคแล้วก็ทำการเหมือนเดิมครับขุด รอบๆโอ้เอาแล้วกลมเกิดแล้วสวัสดีครับ หมดพอดีนอนก่อนแล้วกัน โอเคแล้วเราก็ทำการ เล็มตรงนี้นิดหน่อยนะฮะแล้วก็เอา coarse dirt วางจดนะครับจดจด อันนี้ trick นี้ผมใช้ประจำนะฮะ coarse dirt แล้วก็ไอ้บล็อกนี้ผมไม่รู้ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าบล็อกอะไรนะนี่เพราะแค่นี้ก็สวยงามแล้วนะนี่ทางเดินของเราต่อมาก็จะเป็น บ้านอีกสองหลังนะครับโดยที่อ่ะจริงๆนี่ผมอยากจะทำทางเดินมาถึงตรงนี้ด้วยนะเนี่ยทำให้หน่อยแล้วกันดูแล้วก็ทำเลยอืมประมาณนี้นะฮะนี่นะครับโอเคอย่างแรกก็เหมือนเดิมครับขุดรอบๆแล้วก็ทำการขุดรอบๆอีกรอบนึงนะฮะปึ๊บตรงนี้นะแล้วปึ๊บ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 อ่ะแล้วก็วาง slab ตรงนี้ด้วยนะฮะสวยงามแล้วก็มาตรงนี้นะครับอีกหลังหนึ่งเหมือนเดิมครับขุดรอบๆแล้วก็วาง coarse dirt นี่แล้วก็ปุ่มก็วางไว้เหมือนเดิมนะเรียบร้อยทางเดินหมู่บ้านของเรา FreeCam นี่เป็นไงสวยงาม โอเค กลับมาที่ห้องเก็บของของเรานะครับ แผนต่อไปของผมก็คือการทำให้ชาวบ้านมีแสงสว่างในการใช้งานนะครับ โดยที่ผมอยากจะใช้ lantern นะใช้เป็นจำนวนมากเลยนะครับ แต่ว่าเหล็กของเราเนี่ยมีอยู่แค่นี้นะครับ <laughs> มีแค่นี้เดียวนะฮะ ผมก็เลยคิดว่าอาจจะเปลี่ยนไปใช้เป็น copper แทนนะ แล้วก็บล็อกที่เราจะใช้ก็จะใช้ตัว trapdoor ครับอาจจะ craft เพิ่มนิดนึงนะ craft เพิ่มนิดนึง ไปปักเสาไฟให้กับหมู่บ้านเรากัน โดยที่เสาไฟต้นแรกที่ผมอยากจะปักเนี่ย ผมอยากจะปักตรง นี้ตรงนี้ นี่ หนึ่งสองแล้ววาง trapdoor อ๋อวางผิด ปึ๊บ นะครับ แล้วก็ทำการ วาง trapdoor แล้วก็ lantern นี่ อืม คิดว่าแปลกๆ คิดว่าตรงนี้อาจจะต้องทุบไปนะฮะ ทุบทิ้งไปนี่ แล้วก็ อาจจะเปลี่ยนเป็น slab แทนนะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเอาของมาเปลี่ยนก่อน โอเค แล้วก็ slab วางปึ๊บนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ ผมจะเปลี่ยนจาก Deepslate Wall เป็น Stone Wall เฉยๆแล้วกันนะ ปึ้ง นี่ ต่อมาจะทำตรงนี้ด้วย แล้วก็ slab ข้างบนปึ๊บ trapdoor แล้วก็ lantern โอเค เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเสาไฟ นี่ ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มีนะครับ เป็นสี่แยก ตรงนี้ก็มีนะฮะ แล้วก็ข้างหน้า นี่นี่นี่ก็มี แล้วก็ตรงนี้นะฮะ เอ่อ อาจจะเติมหน่อย ตึก ตึก นี่ โอเค หลังจากปักเสาไฟเสร็จเรามาตกแต่งเพิ่มเติมกันนะฮะ ที่ผมอยากจะทำก็คือตัวตรงนี้ครับ ที่อยากจะให้เป็นฟาร์มข้าวนะ โดยที่ผมจะแปะตัว นี่นะฮะ ตัวนี้ ครับ สวัสดีครับ อืม ทำถึงตรงนี้เลยนะฮะ ใบไม้นะฮะ แล้วก็บางจุดก็วางเป็นเฟนซ์ไปนะฮะ อ่ะ ตรงนี้ก็วางหญ้าไว้นิดนึงนะฮะ ไม่ใช่หญ้าใบไม้พูดผิดนะครับ แล้วผมก็จะปลูกแครอทไป ปึ๊บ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  เดี๋ยวขออนุญาต FreeCam ดูสิ สวยงามหรือไม่ โอ้ สวยงาม แต่ก็ยังมีที่หนึ่งนะที่ผมคิดว่าน่าจะทำเป็นฟาร์มได้นะครับ ก็คือตรง มุมนี้นะฮะ มุมนี้ มุมนี้ นี่ ตรงนี้นะฮะ เราเคลียร์ดินไปก่อน ตรงนี้ก็วาง ใบไม้ไป โอเค ตรงนี้นะฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับ วางไป หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ปึ๊บ อืม ตรงนี้อาจจะต้อง เพิ่มมาหน่อย แล้วเราก็จะตกแต่งเพิ่มเติมด้วยเตียงสีน้ำตาลตรงนี้นะฮะแล้วเราก็จะแปะป้ายฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ฝั่งขวาจับรอนะฮะวางไป เราก็จะได้เป็นเหมือนเป็นการเพิ่มเตียงนะครับให้กับหมู่บ้านของเรานะครับชาวบ้านจะได้เพิ่มมากขึ้นนะก็เรียกได้ว่าเป็นเทคนิคชั้นสูงกันเลยทีเดียวในการเอ่อเป็นของตกแต่งหมู่บ้านนะวางป้าย ปึ๊บ ตรงนี้นะครับใต้ต้นไม้ อืมเนี่ยตรงนี้ว่าผมเติมเตียงสุดท้ายของเราผมจะวางไว้ตรงนี้แล้วกันปึ๊บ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 แปะป้ายไป อ๋อหมู่บ้านเราเริ่ม เริ่มดูดีขึ้นกว่าเดิมแล้วเดี๋ยวผมชอบมุมตรงนี้มุมนี้สวยงามนะ นี่เรามาต่อกันด้วยตรงนี้นะฮะอาจจะเห็นว่าเป็นหลุมงงๆนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตรงตรงเนี้ยผมตั้งใจที่จะทำเป็นบ่อน้ำนะครับผมนี่บ่อน้ำก็ทำง่ายๆนะฮะ วางรอบๆด้วยหินนะนี่แล้วเราก็แปะไปแปะเป็นหินไปนี่หลังจากใส่น้ำเสร็จแล้วนะฮะเราก็เอาของมาตกแต่งกันนะอย่างเช่นเจ้าตัวนี้เจ้าตัวซีพิกเกิลเนี่ยตัวนี้มาใส่ไป ให้บ่อน้ำเราสว่างนะฮะ เอ๊ะทำไมตรงนี้มันไม่ได้ แล้วก็ตามด้วยนี่นะฮะ bone meal นะฮะให้มันเหมือนมีอะไรมาโตอยู่ข้างในนี้นะฮะจริงๆนี่ผมอยากจะใส่พวก small native leaf ด้วยนะแต่ว่ามัน บ่อน้ำมันเล็กไปหน่อย จริงๆมันควรจะใหญ่กว่านี้ไม่เป็นไรเราเราลองเติมดินเข้าไปนะ นี่ ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ตกแต่งขอบๆด้วยใบไม้นะฮะนี่ใบไม้ใบโอ๊กเราหมดอะเราก็เอาใบอย่างอื่นมาด้วยแถมมานะ โอ้มากันเบิ่มเลย เรียบร้อยนะฮะบ่อน้ำของเรา โอเค มาฝนตกพอดีไปเก็บหมากฟักทองเนี่ยเขาเรียกว่ายังไงผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรแต่ว่าผมเห็นว่ามันโตแบบสุ่มๆกันอยู่มันน่าจะสวยดีอืมแล้วก็แทรกด้วยเจ้าตัวนี้นะฮะ วางไปมั่วๆนะครับเดี๋ยวก็สวยเองตัวนี้อ่ะแล้วก็ปลูกหญ้าไปนี่เป็นไงสวยงามตรงนี้ <laughs> เออทำไปมั่วๆเออมันก็สวยดีเหมือนกันแต่เออแล้วก็ตรงนี้นะครับที่เป็นที่ว่างนะผมตั้งใจว่าจะทำให้มันเป็นน้ำพุนะฮะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะต้อง ทำให้รูปทรงมันเป็นยังไงประมาณไหนนะ อาจจะไม่ได้ทำใหญ่มากนะแล้วก็สลับ ตัวนี้ข้างหลังหน่อยนะฮะ ปึ๊บ อืมประมาณนี้แล้วก็แทรกด้วยสโตนนิดหน่อยนะฮะเสร็จแล้วน้ำพุของเรารูปทรงแปลกๆหน่อยนะเพราะว่าผมตั้งใจจะให้แบบมันมองมาจากทางนี้แทนนะและสุดท้ายนะครับ เขาเรียกว่ายังไงนะเหมือนแบบถ้าเราทำเค้กเราก็ต้องมีเชอร์รี่หรือไม่สตรอเบอรี่โปะท้ายใช่ไหมนี่เช่นกันครับการสร้างหมู่บ้านของผม จำเป็นที่จะต้องมีดอกไม้นะครับผมอ่ะ เราหาที่วางแล้วกันนี่ผมก็จะวางไว้ตรงนี้นะในมุมนี้นะวางไป เพิ่มสีสันให้กับหมู่บ้านนะฮะ มุมนี้ก็เช่นกันนะ ปลูกไป แล้วก็ตรงนี้นะครับก็แปะป๊อปปี้ไป แล้วก็ bush แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหมู่บ้านของเรา นี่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 เราเดิน ผมยังไม่แน่ใจนะว่าพอเราจะเดินมาจากทางไหนจริงๆเนี่ยมันเดินมาได้สองทางนะจากบ้านเราก็คือฝั่งนี้นะฮะ ที่จะเป็นทางบ้านของเราแล้วครับแล้วกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือตรงนี้นะฮะที่เดินมาฝั่งนี้ได้นะ เดี๋ยวที่เกิดว่าสมมติว่าเราเดินมาทางฝั่งนี้นะครับเราจะเข้ามาที่โบสถ์ก่อนนะซึ่งอาจจะเดินมาถึงตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้อาจจะทำเป็นถนนมาแล้วก็ไปทางนี้ได้นะฮะ ส่วนอีกทางหนึ่งนะครับก็ คือทางนี้ทางนี้นี่ตรงนี้นะเส้นนี้เส้นนี้เห็นไหม ตรงนี้มันจะขึ้นไปแล้วก็ไปตรงสะพานบ้านเราซึ่งอาจจะมาเชื่อมต่อกับถนนตรงนี้นะฮะก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตกันไปนะ แต่ว่าดูสิหมู่บ้านบอกได้เลยว่าสวยงามนะผมขออนุญาตเปิด shader หน่อยขออนุญาตนะคอม ไม่ใช่อะไรนะอันนี้บอกคอมพิวเตอร์ตัวเองเฉยๆนะครับทนพักนิดนึงนะนิดนึงขอขอนิดนึงนะเปิด shader หน่อย อืมสวยงาม สวยงาม สุดท้ายนี้ก็ทำการ เอาป้ายออก เราเหลือ Creeper Farm ใช่ไหมแล้วก็ที่อยากจะทำที่ผมอยากจะทำนะก็มี Iron Farm นะครับอันนี้ Moss แล้วก็ Bone Meal Farm นะครับต่อมาก็หมู่บ้านญี่ปุ่นเออ Japan Village แล้วก็ Tree Farm แล้วก็สุดท้ายผมอยากจะลองสร้างปราสาทดูอะผมอยากจะทำ Castle Big Castle ปราสาทใหญ่นะครับปราสาทยักษ์แล้วก็แถมด้วย Christmas Village นะครับ อันนี้ผมจะแถมให้นะครับแต่ว่าผมจะไม่ได้แถมในปีนี้นะน่าจะทำในปีหน้าสองพันยี่สิบหกนะมีแผนปีหน้าถึงถึงปีหน้าเลยนะครับปลาสลับป้ายนี้นะเดี๋ยวก็จะคิดว่าน่าจะวางแผนดีๆแหละสำหรับตัวหมู่บ้านคริสต์มาสนะโอเคเดี๋ยวปิดท้ายด้วยภาพสวยๆของหมู่บ้านแล้วกันนะใน episode นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเอาเป็นว่าเจอกันใน อี พี หน้านะครับผมก็ขอบคุณที่ดูกันมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับผมก็สวัสดีครับ